Interesting, and then the EV is a big thing in Thailand as well. So we are waiting for you. Thank you, Lorena.
Dan Dr. Distinguished co-author. I have all the co-author in here for both. So when you talk about building business, we quote the statement written by Bruce and Soto Simone that building a down into the electric vehicle industry in Indonesia. Let me talk about the electric vehicle in Indonesia. Not much people aware. It's actually, in fact, it's actually been pushed by the initiative by the government of Indonesia since 20 written. There are that much.
Kalau untuk for business performance itu also positive and itu contribute to founder capability, but the attitude is apa interview beberapa the attitude, the bad attitude can be the study show the personal trait of founder, but for developing founder competent, however, this trait to the personal qualities to into strategic strength and real this.
เพราะเราเปิดไวไฟไว้ที่
ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับการจัดการประชุมทางวิชาการ BMRC แล้วก็ GTBMC นะครับก็เป็นการประชุมทางวิชาการที่รวบรวมทั้งนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ประกอบการนะครับ จากหลาย ๆ ประเทศนะครับในระดับนานาชาตินะครับเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับในด้านการจัดการธุรกิจนะครับที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์นะครับของโลกอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนะครับทั้งในเรื่องของดิจิทัลแล้วก็ AI นะครับซึ่งก็จะสะท้อนความท้าทายนะครับรวมถึงโอกาสใหม่ๆนะครับที่โลกธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของกลยุทธ์นะครับในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างงานวิจัยนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาของภาคธุรกิจและสังคมนะครับแล้วก็ยังสอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในการสร้างผลกระทบนะครับทางบวกต่อสังคม แล้วก็สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์กรสหประชาชาติด้วยครับ
ครับบทบาทของทางคณะบริหารธุรกิจเราต่อการประชุมครั้งนี้มี
ครับก็เกินกว่า 10 ครั้งละนะครับก็เป็นการสร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็พันธมิตรความร่วมมือนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับที่ต่อเนื่องมาหลายปีนะครับนานาชาตินะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็ได้เซ็น MOU นะครับการทางวิชาการต่างๆ เพื่อที่จะยกระดับนะครับผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม แล้วก็ภูมิภาคในอาเซียนได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือทาง เราจะมีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็เรื่องของ
นะครับที่มุ่งแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเงินการจัดการทางธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องของห่วงโซ่อุปทาน supply chain นะครับที่ทำให้งานวิจัยเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดนะครับ ไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางนโยบาย รวมไปถึงเรื่องของโครงการต่างๆ ที่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์จริงในระดับประเทศได้ครับ
จากกิจกรรมวันนี้ครับ
ค่ะ ก็งานวันนี้นะคะมี 2 งานคู่กันนะคะ งานแรกที่เราเรียกว่า BMRC อันนี้เราเน้นในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็งานวิจัยในประเทศเป็นหลักค่ะ ส่วนอีกงานหนึ่งเราเรียก GTBMC อันนี้เราเน้นระดับ International นะคะ ซึ่งอย่างที่ท่านคณบดีได้เรียนไว้ว่าเรามีความร่วมมือหลักเลยสำหรับปีนี้กับ BINUS อินโดนีเซียนะคะ ซึ่ง BMRC เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 15 แล้วค่ะนะคะ แล้วก็ GTBMC เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 13 ค่ะ และในปีนี้เนี่ยเราได้เชิญในฝั่งของ practitioner นะคะในระดับ นานาชาติ แล้วก็ในระดับประเทศเข้ามาร่วมให้ความเข้าใจแล้วก็เปิดมุมมองนะคะในเรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยียุคใหม่ค่ะเช่นในเรื่องของ AI นะคะในการทำงานทางด้านงานวิจัย นะเพื่อที่จะจุดประกายนักวิจัยนะคะแล้วก็ทำให้ practitioner เห็นภาพว่างานวิจัยที่น่าสนใจของฝั่งของบริหารธุรกิจเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงของการพัฒนาเป็นตัว business หรือว่าเป็นตัว product ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะก็เราคิดว่างานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่ไปสร้าง Impact นะคะให้กับ ประเทศชาตินะคะแล้วก็สังคมทั้งในแวดวงของวิชาการ และในแวดวงของธุรกิจนะคะที่จะได้ ปรับตัวเองเข้าสู่ยุคใหม่นะคะได้ทันท่วงทีนะคะแล้วก็สามารถเป็นผู้นำทางธุรกิจได้ค่ะ
Bachelor's, Master's, and doctoral programs. Plus specialized training from experts. Our partnerships with top businesses. Show
Assistant Professor Dr. Kong Punimanan, Dean of Chiang Mai University. Thank you.
International GTBMC Business Research Conference today abroad. Thank you for being here and for making this event. All of you here with us today make this milestone even more memorable. Three remarkable keynote speakers who will share their insight. Anon Sindhu Prasit from SCBX. The second one, Mr. Sunat Thanasan Aksorn from Accenture Song.
This talk fit perfectly with our conference theme, the conclude today's MOU signing. I hope everyone enjoy the
Thank you so much, Dean Gongpu, for those.